สวัสดีครับ ทุกคนมีความฝัน ฝันอยากซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อของกินของใช้ ที่แน่ๆ เงินน่ะมีไหม วันนี้นะครับ หวยเด็ดหวยดัง ไม่รู้ว่าใครเด็ดใครดัง แต่หวยที่ผมซื้อวันนี้นี่เลย ดูตามนี้นะครับ เป็นเลขรถ แล้วก็เลขบ้าน วันที่ 1 สิงหา มาดูกันว่าจะเป็นหมู่หรือเป็นจ่า นี่คือการเสี่ยงโชค อีกหนึ่งวิธี จะดูว่ามันสิถืกบ่ 1 สิงหา บ่รวยก็จนละงานเนี่ย